สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นอีกครั้งหนึ่งนะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีนะครับคลิปนี้ก็เป็นการอ่านดวงของผู้ที่เกิดในราศีกันย์นะครับขอย้ำนะครับว่าเป็นพลังดวงของผู้ที่เป็นชาวราศีเท่านั้นนะครับชาวราศีกันย์ที่แบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดกันยายนถึงวันที่สิบหกตุลาคมนะครับซึ่งเป็นพลังดวง ครึ่งเดือนแรกของสิงหาคมนี้นะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบห้าสิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะครับซึ่งเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้หนึ่งผู้ใดนะครับก็ขอให้ชาวราศีกันย์ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ก็พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านนะครับคำพยากรณ์ดีๆนะครับก็ขอให้สร้างความสำเร็จนำมาซึ่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มั่งมีสีสุขให้เกิดขึ้นจริงนะครับอะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยวางทิ้งไว้ในคลิปนี้อะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับก็ขอให้ชาวราศีกันย์ตั้งจิตอธิษฐานนะครับขอพลังดวงดีๆนะครับกับการเปิดไพ่ในครั้งนี้นะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าชาวราศีกันย์ ก็ไพ่ใบแรกที่จะบ่งบอกถึงสภาวะความเป็น ตัวตนในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับโดยภาพรวมๆของผู้ที่เป็นชาวราศีกันย์นะครับท่านจะมีความสำเร็จนะครับที่จะทำให้ท่านเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ด้วยความอุดมสมบูรณ์ มั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับในความสำเร็จของท่านนั้นนะครับไม่ได้เป็นเพียงฉาบฉวยแต่เป็นความสำเร็จที่ส่งผลระยะยาวด้วยความมั่นคงด้วยความอุดมสมบูรณ์ที่จะทำให้ท่านสร้างรายได้รายรับเข้ามาอย่างมั่นคงเส้นทางของความร่ำรวยนะครับเส้นทางของความมั่งมีสีสุขนะครับอย่างมั่นคงแข็งแรงอย่างต่อเนื่องในความสำเร็จนั้นนะครับแล้วก็การได้รับประกาศดีๆเข้ามาในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะกับ Judgment ทำให้มีการตื่นตัวนะครับมีชีวิตชีวาสร้างความคึกคัก นะครับอะไรที่เคยซบเซานั้นก็จะกลับมา เกิดสู่เส้นทางของความรุ่งเรืองนะครับที่จะให้ได้รับการตอบสนองกับสิ่งดีๆนะครับการที่จะได้รับผลประโยชน์ในหลายๆรูปแบบที่เข้ามาเติมเต็มนะครับไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จที่ท่านมีการพัฒนามีความเติบโตนะครับ ได้รับการสนับสนุนในทิศทางที่ดีในเส้นทางเกี่ยวกับ การมีโชคมีลาภอะไรในเส้นทางการเงินนะครับเข้ามาสร้างความอุดมสมบูรณ์นะครับอะไรที่ยังไม่ได้รับชำระกับสถานการณ์ต่างๆก็จะได้รับการประกาศให้ได้รับเข้ามาเติมเต็มหรือเกี่ยวกับมรดกทรัพย์สินอะไรต่างๆครับในช่วงนี้ที่จะเข้ามาสร้างความอุดมสมบูรณ์รุ่งเรืองเฟื่องฟูนะครับก็อยู่ในเรือนของเกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทองนะครับ ก็สร้างความคึกคักในเส้นทางของความร่ำรวยเข้ามาทางด้านเงินทองทรัพย์สินนะครับเดอะมูนนะครับแม้จะมีสภาวะของความกังวลอะไรต่างๆเกิดขึ้นเกี่ยวกับทางสังคมในปัจจุบันนี้นะครับเพราะในปัจจุบันนี้ก็มีหลายๆสถานการณ์นะครับที่เข้ามาทำให้ท่านหวาดวิตกกังวลหรือความไม่แน่ใจไม่แน่นอนกับสภาวะต่างๆนะครับ ที่อาจจะส่งผลกระทบถึงทำให้ท่านนั้นมีความห่วงใยแต่ท่านจะมีแรงพลังดึงดูดที่ดีนะครับที่มีเส้นสัมผัสที่ดีในการที่จะ พลิกหลีกเลี่ยงในสภาวะต่างๆให้ไปสู่เส้นทางของความปลอดภัยแล้วก็ดึงดูดผลประโยชน์เข้ามาด้วยความมั่นคงรุ่งเรืองต่อไปนั่นเองนะครับ แล้วก็ การแก้ไขปัญหาต่างๆนั้นเบ็ดเสร็จในทิศทางที่ปลอดภัยนะครับการร่วมมือร่วมแรงร่วมใจที่ดีนะครับที่ได้รับจากคนในครอบครัวก็เข้ามาร่วมมือร่วมแรงร่วมใจในการแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับให้เบ็ดเสร็จได้อย่างรวดเร็วแล้วก็บริหารสู่ความเติบโตสู่ความรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องกับราชินีถือเหรียญนะครับตั้งราชินีถือไม้เท้าราชินีถือเหรียญการร่วมมือร่วมแรงร่วมใจนะครับการได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลจากลูกน้องบริวารนะครับหรือการร่วมมือร่วมแรงร่วมใจจากผู้เป็นเจ้านายอะไรต่างๆนะครับก็จะสร้างความมั่นคงรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องนะครับที่จะทำให้ท่านนั้นสร้างผลประโยชน์เข้ามาด้วยความอุดมสมบูรณ์นะครับ The Hanged Man นะครับในเรื่องของอะไรอะไรที่เป็น ปัญหาเป็นอุปสรรคเป็นอรินะครับท่านจะมองในแง่ที่สดใสอยู่เสมอมองในแง่ที่ นอกกรอบนอกทางออกไปนะครับก็จะทำให้ท่านสร้างโอกาสดีๆนะครับที่บางทีนั้นก็จะพลิกจากอะไรที่เป็นอริเป็นศัตรูต่างๆเป็นอุปสรรคปัญหาต่างๆจะกลับมากลายมาเป็นการสนับสนุนเป็นแนวทางสู่ความรุ่งเรืองเฟื่องฟูต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับสิบเหรียญนะครับก็สร้างความอุดมสมบูรณ์ในความสำเร็จไม่ว่าท่านเองก็ตามหรือคนรักคู่ครองของท่านนะครับแต่ว่ามีนะครับหรือเกี่ยวกับหุ้นส่วนก็ได้นะครับที่เป็นพลังร่วมกันในการที่จะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์สร้างความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์จับทำอะไรในช่วงนี้นะครับก็สร้างความมั่นคงรุ่งเรืองทั้งตัวท่านเองแล้วก็ทั้งคู่รักคู่ครองกันนะครับหรือหุ้นส่วนนะครับที่จะได้รับผลประโยชน์อย่าง มั่นคงรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่ก็ยังเจอปัญหานะครับที่อาจจะเข้ามาให้กับชาวราศีกันย์นะครับต้องรับมือต้องแก้ไขอาจจะเป็นปัญหาเดิมๆนะครับที่บางทีก็เป็นปัญหาที่มาจากต่างถิ่นต่างแดนจากถิ่นแดนไกลนะครับที่ยังเข้ามาสร้างปัญหาให้กับชาวราศีกันย์อยู่นะครับแต่ท่านก็ไม่หวั่นไหวนะครับในการที่จะรับมือกับในสถานการณ์ต่างๆเพราะรู้จักวิธีรับมือในทิศทางที่ดีรู้จักทางแก้ไขรู้จักสร้างรั้วสร้างเกราะคุ้มกันนะครับให้มีความปลอดภัยนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของธุรกิจสื่อสารออนไลน์นะครับต่างโลกโซเชียลที่จะดึงดูด ผลประโยชน์เม็ดเงินเข้ามาด้วยความคล่องตัวอย่างต่อเนื่องมีความเติบโตนะครับที่จะดีกว่าที่ผ่านๆมาที่จะสร้างความรุ่งเรืองหรือในสถานการณ์ต่างๆนะครับในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้แม้จะมีสถานการณ์ของการตัดสินใจอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นบางสถานการณ์นั้นก็จะทำให้ชาวราศีกันย์นั้นตัดสินใจ ยากเช่นกันนะครับแต่ท่านก็สามารถที่จะเลือกในเส้นทางที่ถูกต้องที่จะไปสู่ความรุ่งเรืองเฟื่องฟูมากกว่าเดิมนะครับก็เป็นโอกาสดีๆก็เรียกว่าอะไรก็ตามนะครับที่เป็นปัญหาให้กับชาวราศีกันย์ก่อนหน้านี้นะครับปัญหาเหล่านั้นจะมีการจบสิ้นลงนะครับแล้วก็ไปสู่ ของการเดินหน้าเติบโตกับเส้นทางดีๆเส้นทางใหม่ๆที่เข้ามาสร้างความรุ่งเรืองเฟื่องฟูที่ดีกว่าที่ผ่านมานะครับแล้วก็ไพ่เดอะสตาร์นะครับ การได้รับการเติมเต็มนะครับสู่ความรุ่งเรืองเฟื่องฟูไม่ว่าอะไรก็ตามที่ก่อนหน้านี้นะครับที่จะทำให้ท่านนั้นเจอกับอุปสรรคปัญหาและก็เข้ามาสร้างความบั่นทอนทำให้เกิดความอ่อนแออะไรเกิดขึ้นหรือเรียกว่าเกิดความเสียหายในบางกรณีนะครับที่มีเข้ามาก่อนหน้านี้ทำให้ไม่เกิดความแข็งแรงแข็งแกร่งเท่าที่ควรนะครับปัญหาเหล่านั้นจะมีการตัดจบสิ้นลงไปแล้วก็พลิกสถานการณ์สู่การเติมเต็มนะครับสร้างโอกาสใหม่ๆของการเริ่มต้นกับโอกาสที่ดีๆนะครับออกจากสภาวะความหนาของที่มาเข้ากระทบนะครับให้ท่านได้รับผลกระทบให้สู่เส้นทางของความอ่อนเพลียเพลียแรงในสถานการณ์ต่างๆนะครับแล้วก็สู่เส้นทางของการเริ่มต้นที่ดีๆไปสู่ความรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะครับที่ท่านนั้นได้รับการเติมเต็มเข้ามาสนับสนุนไม่ว่าจะในเรื่องของความรักความเมตตาความโอบอ้อมอารีนะครับเข้ามาเกื้อกูลสนับสนุนในทางทิศทางที่ดีนะครับที่จะสร้างความ มั่นคงรุ่งเรืองไม่ว่าจะเป็นบุคคลในครอบครัวก็ตามนะครับหรือจะเป็นคู่รักคู่ครองหรือจะเป็นหุ้นส่วนเพศตรงข้ามอะไรก็ตามนะครับที่จะเข้ามาสร้างความแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับก็ทำให้ชาวราศีกันย์ในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับก็ตื่นรู้ตื่นตัวใครที่ก่อนหน้านี้ปล่อยปละละเลยไว้บ้างนะครับเฉื่อยชาบ้างนะครับไม่ค่อยเต็มที่สักเท่าไหร่ก็ตามนะครับที่ทำให้ขาดสมดุลไปก็จะทำให้ท่านนั้นออกจากสภาวะปัญหาต่างๆนั้นนะครับแล้วก็มาเติมเต็มพัฒนานะครับกระตือรือร้นมากยิ่งขึ้นด้วยความใส่ใจเรียนรู้อะไรคิดนอกแบบนอกกรอบออกไปในสิ่งที่ดีๆนะครับก็จุดประกายกับเส้นทางโอกาสใหม่ๆเข้ามาเติมเต็มปัญหาเดิมๆก็ถูกแก้ไขรับมือป้องกันได้ในทางที่ดีนะครับโลก สื่อสาร โลก โลกโซเชียลโลกต่างสื่อสารออนไลน์นะครับก็จะทำให้ท่านนั้นมีการพัฒนาเติบโตอย่างต่อเนื่องที่จะดึงดูดผลประโยชน์ผลได้รับเข้ามาในทิศทางที่ดีกว่าเดิมนะครับก็สร้างความรุ่งเรืองเฟื่องฟูให้เกิดขึ้นความสำเร็จที่เกิดขึ้นก็มั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับที่จะเกิดขึ้น ก็ส่งผลให้การเงินของชาวราศีกันในช่วงนี้นะครับเงินการเงินของท่านจะเข้ามาด้วยความอุดมสมบูรณ์นะครับจากความสำเร็จนะครับที่มีผลร่วมทั้งตัวท่านเจ้านายนะครับหรือลูกน้องของท่านนะครับที่ได้รับผลประโยชน์ร่วมกันสู่ความมั่งคั่งมั่นคงอุดมสมบูรณ์นะครับหรือหุ้นส่วนก็ตามนะครับที่ได้รับผลประโยชน์ร่วมกันอย่างมั่นคงอย่างเหนียวแน่นนะครับก็ทำให้เส้นทางการเงินมีความเติบโตใครที่มีปัญหาทางการเงินก่อนหน้านี้ก็ตามนะครับปัญหาต่างๆก็จะถูกแก้ไขตัดจบลงไปด้วยความปลอดภัยแล้วก็สู่การเติมเต็มกับการเก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากความสำเร็จด้วยความอุดมสมบูรณ์หรือในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะครับในช่วงนี้ที่จะทำให้ชาวราศีกันได้รับโอกาสดีๆทางการเงินเข้ามานะครับ ก็สู่ความรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะครับก็เรียกว่ามีพลิกสถานการณ์ทางการเงินสู่การคึกคักมีชีวิตชีวานะครับเงินต่างๆหลากหลายเส้นทางก็มาเติมเต็มไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จในเรื่องของการงานนะครับหรือในเรื่องของการได้รับเติมเต็มจากการมีโชคมีลาภนะครับหรือมรดกทรัพย์สินอะไรของบางท่านนะครับที่ก็เข้ามาเติมเต็มสู่ความมั่นคงทางการเงินด้วยความอุดมสมบูรณ์นะครับเงินตราต่างประเทศก็จะถูกดึงดูดเข้ามานะครับจากเส้นทางทางการ งานของท่านนะครับก็เข้ามาเติมเต็มด้วยความรุ่งเรืองเฟื่องฟูในการใช้จ่ายนะครับท่านก็จะมีเรียกว่าแก้ไขปัญหาในการใช้จ่ายด้วยความรอบคอบด้วยความรัดกุมนะครับแม้จะมีปัญหาจุกจิกก็ตามนะครับที่มีเข้ามาบางทีในรายจ่ายที่อาจจะเกิดขึ้นกับบุคคลในครอบครัวนะครับที่ให้มีรายจ่ายจุกจิกมากมายแต่ท่านก็จะมีการพิจารณานะครับด้วยความรอบคอบให้มีการใช้จ่ายเงินกันด้วยเหตุด้วยผลนะครับ แม้จะเป็นสถานการณ์ของความรักความผูกพันในครอบครัวที่ต้องการจะใช้เงินก็ตามนะครับท่านก็มีการ ป้องกันพิจารณาอย่างมีคุณค่านะครับก่อนที่จะจ่ายเงินออกไปนะครับก็รักษาสภาวะทางการเงินของท่านด้วยความปลอดภัยแต่ในช่วงนี้นะครับท่านก็ต้องระมัดระวังด้วยจากราศีกันนะครับแม้การเงินของท่านจะเข้ามาเต็มๆด้วยความอุดมสมบูรณ์ก็ตามนะครับเพราะว่าไพ่ทั้งเดอะมูนขึ้นมาด้วยแล้วก็ทั้งสามดาบขึ้นมาในเรื่องของวินาศนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับแล้วก็ก้าวไม้เท้านะครับขึ้นมาในเรื่องของทางถิ่นแดนไกลนะครับอาจจะมีสถานการณ์ต่างๆนะครับที่ต้าไปถิ่นแดนไกลนะครับในการที่จะหวังผลประโยชน์ของท่านอาจจะทางโลกสื่อสารออนไลน์ที่มีเข้ามานะครับที่ไม่รู้ตัวตนอะไรต่างๆที่เข้ามาสร้างสถานการณ์ในการที่จะหลอก เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ของท่านได้ด้วยเช่นกันนะครับหรือสภาวะทางสังคมนะครับอาจจะเจอกับกลุ่มที่ไม่ดีนักนะครับที่อาจจะเข้ามา ในหวังผลประโยชน์ของท่านเพราะฉะนั้นชาวราศีกันในช่วงครึ่งเดือนแรกของสิงหาคมนี้นะครับก็ให้มีการตื่นตัวตื่นรู้อยู่เสมอนะครับในการที่จะรับมือกับสถานการณ์ต่างๆการทำธุรกรรมทางการเงินที่จะมีการจ่ายเงินออกไปนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการลงทุนอะไรต่างๆนะครับหรือการจับจ่ายใช้สอย ก็ควรที่จะระมัดระวังด้วยความปลอดภัยให้ตื่นรู้ตื่นตัวอยู่เสมอนะครับว่ากำลังทำอะไรดำเนินอะไรการ เกี่ยวกับการเงินทางธุรกรรมทางการเงินนะครับเพื่อที่จะทำให้ท่านแก้ไขปัญหาต่างๆและก็ป้องกัน นะครับให้คิดในมุมที่หลากหลายเอาไว้นะครับก็จะทำให้ท่านป้องกันศัตรูได้ในทิศทางที่ปลอดภัยนะครับ ในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับของ ชาวราศีกันนะครับใครที่มี เรียกว่าอยู่เป็นโสดนะครับก็ท่านก็จะมีสภาวะของความเป็นโสดอย่างต่อเนื่องเช่นกันนะครับที่บางทีก็อยู่กับคนในครอบครัวรักกับตัวเองนะครับด้วยความผูกพันด้วยความมั่นคงนะครับก็อยู่อย่างโสดๆหรือบางคนก็จะเพิ่งจบความรักความสัมพันธ์มาก่อนหน้านี้นะครับก็ยังมีความหวาดกลัวในความรักความสัมพันธ์นะครับหรือบางคนก็หวาดกลัวแม้จะไม่ได้เจอกับตัวเองในความผิดหวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับก็จะมีความหวาดกลัวกับสถานการณ์ของสังคมนะครับในปัจจุบันนี้ที่เกิดสภาวะความรักความสัมพันธ์ในเรื่องของความแตกร้าวนะครับในเรื่องของความผิดหวังไม่สมหวังในเรื่องของความรักความปัญหาต่างๆนะครับที่มีเข้ามาให้ท่านได้พบได้เจอก็จะทำให้สังคมนั้นสร้างความไม่แน่ใจเกิดขึ้นกับท่านในความรักความสัมพันธ์หรือมีความหวาดกลัวนะครับก็เลยขออยู่แบบโสดๆยังมีคุณค่า เสียดีกว่านะครับก็เลยไม่เกิดความรักไม่อยากจะสอหาความรักความสัมพันธ์เข้ามานะครับแม้จะอยู่อย่างโสดๆก็มีความในคิดที่แง่ดีนะครับก็ทำให้ท่านมีความสุข มั่นคงในทิศทางที่ปลอดภัยกว่านะครับ ส่วนใครที่เกิดความรักความสัมพันธ์ขึ้นในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับแม้ท่านจะเป็นผู้ที่ผิดหวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มาก่อนหน้านี้ก็ตามนะครับก็อาจจะถูกกำหนดด้วยโชคชะตาวาสนานะครับที่ส่งผลของการได้พบเป็นคู่รักคู่แท้ที่จะมีเกิดขึ้นแม้ ท่านจะผิดหวังมาก่อนหน้านี้อาจจะเป็นเส้นทางความรักที่ให้ได้เรียนรู้นะครับอาจจะเพิ่งจบปัญหาความรักความสัมพันธ์มาหมาดๆก็ได้นะครับแต่อาจจะ จบเพื่อมาพบกับรักใหม่ที่ถูกกำหนดด้วยโชคชะตาวาสนานะครับที่จะส่งผลจากอดีตชาติเข้ามานะครับให้ได้พบคู่รักคู่บุญคู่ กรรมอะไรก็ตามแต่นะครับที่จะเข้ามาพบผูกพันกันอีกครั้งหนึ่งในชาตินี้นะครับก็จะได้รับการ มาเติมเต็มมาช่วยเยียวยาในความผิดหวังความสัมพันธ์ที่ผ่านมาก็ได้นะครับหรือใครที่ไม่ได้ผิดหวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มาก่อนหน้านี้นะครับก็จะเป็นช่วงที่ท่านได้ถูกกำหนดให้พบคู่รักคู่ครองอีกครั้งหนึ่งในชาตินี้นะครับที่จะเข้ามาสร้างความผูกพันอาจจะเป็นชาวต่างชาติได้ด้วยนะครับที่มีเข้ามาหรือการพบกันครั้งนี้ก็จะมาจากทางโลกสื่อสารออนไลน์ก็ได้นะครับหรืออาจจะมาจากเส้นสายการงานนะครับมาพบมาเจอกันแล้วก็สร้างความผูกพันเติมเต็มให้กันและกันที่จะพัฒนา นะครับไปสู่ความมั่นคงการใช้ชีวิตคู่กันนะครับก็เป็นโอกาสที่ดีที่จะสร้างความผูกพันขึ้นและก็พัฒนาสร้างความมั่นคงที่จะใช้ชีวิตคู่กันต่อไปด้วยความสุขความมั่นคงต่อไปอย่างมีคุณค่าซึ่งกันและกันที่ถูกกำหนดมาด้วยโชคชะตาวาสนานั่นเองนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะครับก็ได้รับการดูแลนะครับให้มีความมั่นคงมีความผูกพันที่ใส่ใจกัน นะครับด้วยความรู้สึกดีๆที่มองคุณค่าซึ่งกันและกันแม้จะมีปัญหาอะไรก็มาในความรักความสัมพันธ์ก็ตามนะครับก็พร้อมที่จะร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันนะครับที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆให้จบสิ้นลงไปแล้วก็เติมเต็มกับความรู้สึกดีๆนะครับที่ความผูกพันที่มีคุณค่าซึ่งกันและกันนะครับก็เรียกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นก็ถูกคลี่คลายแก้ไขได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นในความรักความสัมพันธ์อย่างมีคุณค่านะครับก็ทำให้สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์นั้นก็มั่นคงเติบโตต่อไปอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับคู่ที่มีปัญหานะครับแต่คู่ที่ไม่มีปัญหานะครับความรักความสัมพันธ์ก็ได้รับการดูแลด้วยการเอาใจใส่นะครับเรียกว่าพัฒนามีความ ใส่ใจมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความผูกพันแบบคึกคักมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นนะครับเติมเต็มกับสิ่งดีๆที่มีคุณค่าซึ่งกันและกันให้เติบโตยิ่งกว่าเดิมนะครับก็ยิ่งสร้างความมั่นคงความผูกพันให้มั่นคงอย่างเหนียวแน่นต่อไปยิ่งกว่าเดิมนะครับก็เดินหน้าเติบโตอย่างต่อเนื่องด้วยความมั่นคงนะครับนี่ก็คือในภาพรวมๆนะครับของผู้ที่เป็นชาวราศีกันย์ในช่วงครึ่งเดือนแรกของสิงหาคมนี้นะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบห้าสิงหาคมก็ขอให้ชาวราศีกันย์ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้นะครับมีความสำเร็จมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับ มีความรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นและก็มั่นคงเช่นกันนะครับขอบคุณครับ